อาจารย์รวิทย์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 
อาจารย์รวิทย์ครับคือว่าเฮ้ย
อาจารย์รวิทย์พวกลูกชายของผมไม่รู้ว่าไปล่วงเกินอะไรเข้าถึงได้ตาบอดแถมเป็นอัมพาตครึ่งซีกในชั่วข้ามคืนได้ยินว่าคุณแก้ชะตาได้ผมเลยมาที่นี่
หลบไป
อาจารย์รวิทย์พ่อผมป่วยเป็นโรคประหลาดก่อนหมดสติไปพ่อสั่งผมว่าต้องเชิญคุณกลับไปให้ได้เขาบอกว่าในโลกนี้มีแค่คุณที่ช่วยเขาได้
อาจารย์รวิทย์อาจารย์รวิทย์
อาจารย์อาจารย์
ฉันรับปากวันชัยไว้แล้ว ว่าจะช่วยคุ้มครองให้วิทยากรผ่านพ้นเคราะห์ร้ายหลังเขาตายไป กลับมาครั้งนี้เพื่อทำตามสัญญาที่ให้เขาเท่านั้น ทั้งสี่ท่าน ไปหาผู้มีฝีมือท่านอื่นเถอะ
ไม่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 อาจารย์รวิทย์
อาจารย์รวิทย์เดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์รวิทย์
อาจารย์รวิทย์
ได้ยินมาว่าเมื่อปีก่อนพวกวิริยากรไปรื้อวัดเก่าเพื่อขยายคฤหาสน์หลังจากนั้นวิริยากรก็ประสบเคราะห์ร้ายต่อเนื่องต้องมีคนในตระกูลตายไปทุกเดือน
ใช่แล้วไม่มีเวลาจัดการงานศพของท่านวันชัยด้วยซ้ำจนต้องลากมาถึงวันนี้
เฮ้ย
ตระกูลเล็กๆอย่างวิริยากรยังอุตส่าห์เชิญอาจารย์รวิทย์มาได้แต่พวกเรากลับ ฮัลโหลรีบแจ้งทางวิริยากรว่าฉันหริตจะไปเคารพศพท่านวันชัยด้วยตัวเองใช่ เฮ้ย ถ้าเท่าเจ้าเล่ห์สามคนนั้นตั้งใจจะไปแย่งอาจารย์รวิทย์เหมือนกันแน่ๆ
ตั้งแต่คุณท่านของเราเสียไป วิริยากรก็ประสบเคราะห์หนักยิ่งกว่าเดิม แม้แต่คุณชายใหญ่ยังกลายเป็นเจ้าชายนิทรา โชคดี ที่ก่อนพ่อตายไปได้ทิ้งกล่องใบนี้เอาไว้บอกว่า ให้เปิดหลังเขาจากไปครบร้อยวันมันจะช่วยวิริยากรให้พ้นภัย
ใช่เหรอที่จริงแบบนี้ได้
เออ
พ่อ วันนี้เป็นวันครบรอบร้อยวันของปู่เราเปิดกล่องได้แล้วค่ะ
ในวันงานจะมีแขกคนสำคัญมาเยือนวิทยากรพร้อมสัญญา อีกฝ่ายมีอิทธิฤทธิ์เทียมฟ้าหากได้เขาช่วยเหลือจะแก้ไขชะตาให้วิทยากรรุ่งเรืองยาวนานได้
แก้ไขชะตาเหรอ งั้นลูกชายของฉันก็ยังมีโอกาสฟื้นขึ้นมานะสิ
สวรรค์ยังไม่ทอดทิ้งตระกูลเราจริงๆด้วย
ทุกท่าน
คุณท่านมีชายที่ชื่อว่าอาจารย์วิทย์บอกว่าจะมาเคารพศพท่านวันชัยนะครับ
มาเคารพศพพ่อเหรอ ต้องเป็นแขกคนสำคัญที่พ่อพูดถึงนะ <laughs> วิริยากรมีโอกาสรอดแล้ว
มีโอกาสรอดแล้ว
มีโอกาสรอดแล้ว
มีโอกาสรอดจริงด้วย
สั่งการลงไปให้ทุกคนระวังคำพูดและการกระทำเราต้องต้อนรับแขกท่านนี้ให้ดีที่สุด รีบพาฉันไปเจอแขกเร็ว ว่าไง ว่ายังไงนะ สี่ตระกูลใหญ่แห่งเมืองหลวงจะมาเคารพศพพ่อเหรอ อีกครึ่งชั่วโมงจะมาถึงใช่ไหม
เฮ้ยสี่ตระกูลใหญ่แห่งเมืองหลวงมีแต่คนสำคัญที่มีอำนาจล้นฟ้ามาหาเราวิริยากรเป็นแค่มหาเศรษฐีในเมืองสีหมอกเรื่องนี้ไปถึงหูพวกเขาได้ยังไงหรือว่า
หรือว่าพวกเขา คือแขกคนสำคัญที่พ่อพูดถึง แล้วอาจารย์รวิทย์ที่มาเคารพศพดูเป็นยังไง
อายุประมาณยี่สิบแต่งตัวเรียบๆใช้ผ้าสีดำปิดตาน่าจะเป็นคนตาบอดครับโอ๊ะจริงสิเขานั่งแท็กซี่มาครับ
คนที่พ่อให้ความสำคัญต้องเป็นคนที่มีฐานะแน่ๆไม่มีทางเป็นคนตาบอดที่นั่งแท็กซี่มาหรอก
ใช่แล้ว แขกคนสำคัญที่พ่อพูดถึง คือสี่ตระกูลใหญ่แห่งเมืองหลวง รีบไปเตรียมน้ำชาที่ดีที่สุดมาฉันจะไปรอรับหน้าประตูด้วยตัวเอง
อ๋อครับ
จริงด้วย อาจารย์ตาบอดที่มาเคารพศพนั่นวราลีรีบไล่เขาออกไปซะ อย่าให้ไปล่วงเกินแขกเข้ารีบไป
เข้าใจแล้วค่ะพ่อ
ไป
แขกจากสี่ตระกูลใหญ่จะมาถึงแล้วฉันต้องรีบไล่อาจารย์ลวิทย์นั่นไป อยู่ไหนนะพ่อบ้านบอกว่าอยู่ตรงนี้นี่นาเออ เออ คุณนี่คุณ ภาพหลอน ต้องเป็นภาพหลอนแน่ๆนะเจ็บจัง เรื่องจริงเหรอ งั้นเมื่อกี้คุณก็โผล่ฟึบออกมา จากอากาศนะสิ ปิดตาด้วยผ้าดำ คุณเป็นใครกันแน่
ผมคือคนที่คุณวันชัย เชิญมาแก้ชะตาให้วิทยากร
ว่าไงนะคุณคือคนที่คุณปู่เชิญมาเหรอแล้วสี่ตระกูลใหญ่ที่เพิ่งมาเคารพศพล่ะ
จะมีแขกคนสำคัญมาเยือนวิทยากรพร้อมสัญญาอีกฝ่ายมีอิทธิฤทธิ์เทียมฟ้าแก้ไขชะตาให้วิทยากรรุ่งเรืองยาวนานได้
เสกของออกมาจากอากาศหรือว่านี่จะเป็นอิทธิฤทธิ์ที่คุณปู่พูดถึง สัญญาเป็นของจริงดูถ้าอาจารย์รวิทย์ต่างหากที่เป็นแขกคนสำคัญงั้นพ่อก็เข้าใจผิดนะสิสี่ตระกูลใหญ่ไม่ใช่แขกที่ปู่เชิญมาฉันต้องรีบไปบอกข่าวให้พ่อรู้แล้ว อาจารย์รวิทย์ตามฉันมาพักที่ห้องรับแขกก่อนนะคะ อาจารย์รวิทย์คุณนั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะพ่อฉันเขา <laughs> เขากำลังต้อนรับแขกที่มางานศพวันนี้อยู่ฉันจะเอาสัญญาไปให้พ่อเองค่ะ
อืม
แม่ระวังนะคะฉันเบื่อชีวิตที่ต้องเจอเรื่องสวยๆเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เต็มทีแล้วที่ล้มเมื่อกี้ก็เกือบตายแล้วด้วยซ้ำ นายเป็นใคร มานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนี่เป็นห้องที่เอาไว้ต้อนรับแขกคนสำคัญมีแต่วัตถุโบราณล้ำค่าวางอยู่ทั้งนั้นใครปล่อยให้เขาเข้ามา
คุณนาย คุณหนูวลาลีพาเขาเข้ามาค่ะ
วราลีไปไล่คนไม่ใช่เหรอ สวมเสื้อผ้าราคาถูกปิดตาด้วยผ้าดำนายคือคนตาบอดที่นั่งแท็กซี่มาไหว้ศพคุณปู่คนนั้นน่ะเหรอ
ตาบอดเหรอ ลิขิตฟ้ายากจะแก้ถ้าผมไม่ใช้ตัวเองเป็นสื่อกลางปิดตาจำศีลร้อยวันเพราะรับปากคุณวันชัย
บังอาจนายมีสิทธิ์เรียกชื่ออดีตผู้นำตระกูลเราได้ไงเธอปล่อยให้คนนอกมานั่งในห้องรับแขกงั้นเหรอถ้าทำลายเครื่องคลามโบราณในห้องเสียหายก็ไม่เท่าไร แต่ถ้าไปล่วงเกินแขกคนสำคัญทั้งสี่จะทำยังไง ทั้งตัวมีแต่กลิ่นคนจน ยังไม่รีบไล่เขาไปอีก อาจารย์รวิทย์ใช่ไหม พวกเราขอบคุณมากที่มาเคารพศพคุณปู่ นี่สองพันห้าถือเป็นค่าเดินทาง รับเงินไว้แล้วออกไปจากที่นี่ซะ น้อยไปเหรอไม่รู้จักพอจริงๆรับเงินห้าพันนี่แล้วออกไปทางประตูหลังซะจะได้ไม่ต้องเจอแขกของเรา
มีลูกหลานแบบนี้ ไม่แปลกที่วิทยากรจะตกต่ำถึงขั้นนี้ คุณวันชัยไม่ได้บอกพวกคุณเหรอว่า วันนี้จะมีแขกคนสำคัญมาเยือนเพื่อแก้ไขดวงชะตาให้วิทยากร
<laughs> นายคงไม่ได้จะบอกว่านายคือแขกคนสำคัญที่อดีตหัวหน้าตระกูลเชิญมาแก้ชะตาให้พวกเราหรอกนะ
ปีที่แล้ว วิทยากรรื้อวัดเก่าเพื่อขยายคฤหาสน์ ทำให้ประสบเคราะห์ร้ายตั้งแต่นั้น คุณวันชัยถึงได้คุกเข่าคำนับตลอดทางขึ้นเทวาลัยเพื่อเชิญชลงเขามาช่วยชีวิตคนตระกูลวิทยากร
แม่ตระกูลเราก็เหมือนจะเจอแค่เรื่องร้ายไม่หยุดหย่อนตั้งแต่รื้อวัดเก่านั่นหรือว่าเขาจะเป็นไม่มีทาง ถ้าเขาคือแขกคนสำคัญที่ปู่เชิญมางั้นสี่ตระกูลใหญ่ก็มาที่นี่โดยไม่ได้รับเชิญนะสิ ฉันจำได้ว่าปู่มีหนังสือสัญญากับท่านผู้นั้นอยู่ ถ้านายบอกว่านายคือแขกคนสำคัญที่อดีตผู้นำตระกูลคุกเข่าเพื่อเชิญมางั้นก็เอาสัญญาออกมาให้ดูสิ
สัญญา ไม่ได้อยู่ที่ตัวฉัน
เอาสัญญาออกมาไม่ได้งั้นเหรอนี่นายเป็นคนหลอก
ถ้าไม่เชื่อไปถามลูกสาวคนโตของคุณก็ได้ ถ้าวิทยากรอยากรอดชีวิต ให้รีบเตรียมลูกประคำไม้จันแดงสี่สิบเก้าชิ้นเทียนหงคู่มังกรสี่สิบเก้าเล่ม
ว่าไงนะ ลูกประคำไม้จันแดงราคาเป็นล้านนายจะเอาตั้งสี่สิบเก้าชิ้นเทียนหงคู่มังกรยิ่งแพงเข้าไปใหญ่คุณเอาสัญญามาให้เราดูไม่ได้แต่ดันเรียกร้องของมูลค่าหลายพันล้านคุณบ้าไปแล้วเหรอ
ถ้าต้องการแก้ชะตาให้วิทยากรจะขาดไม่ได้สักชิ้นเดียว
โกหกตัวปลอมที่เอาสัญญามาให้เราดูไม่ได้ด้วยซ้ำยังมาเล่นละครใส่ฉันอีกไม่ดูซะบ้างว่าตัวเองซอมซ่อแค่ไหน เป็นแค่คนตาบอดกล้าดียังไง
คนเขา
แม่ แม่เป็นยังไงบ้างคะ อยู่ดีๆภาพบนผนังจะหล่นมาได้ยังไง เมื่อกี้ฉันเหมือนจะเห็นเขา
คนเขา
เป็นไปไม่ได้ฉันต้องคิดมากไปแน่ๆเขาแค่ดีดนิ้วจะทำให้แม่บาดเจ็บได้ยังไง
ในเมื่อพวกคุณมีตาแต่ไร้แววดูไม่ออกว่าใครคือตัวจริงสัญญาระหว่างผมกับคุณวันชัย ก็ถือเป็นโมฆะ นับจากนี้ไป วิทยากรจะเป็นหรือตาย ก็ไม่เกี่ยวกับผม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ทุกคนมาก็ดีแล้วในคนตาบอดชื่อรวิทย์นี่พูดจาหน้าไม่อายว่าตัวเองคือยอดฝีมือที่พ่อเชิญมาแถมยังจะหลอกเอาเงินจากเราหลายร้อยล้านอีก
นายบอกว่านายคือยอดฝีมือที่ท่านวันชัยเชิญมาแก้ชะตาให้วิริยากรงั้นเหรอ
เมื่อครู่ใช่ ตอนนี้ ไม่ใช่แล้ว
เฮ้อ ตลกนะยอดฝีมือท่านนั้นมีอิทธิฤทธิ์เทียมฟ้าทำได้ทุกอย่างส่วนนาย เป็นแค่คนตาบอดที่มีผ้าดำปิดตาแถมสวมเสื้อผ้าราคาถูกอีก จะเป็นนายได้ยังไงเห็นพวกเราเป็นคนโง่ใช่ไหม
จะเปลืองน้ำลายกับเขาไปทำไมและสวมรอยเป็นคนสำคัญในงานศพพ่อแบบนี้เราต้องหักขาเขาซะ จะทำอะไรแม่ปล่อยเขาไปเถอะหนูรู้สึกว่าเขาน่าจะปล่อยอะไร วันนี้ถ้าไม่ได้ให้บทเรียนเขาสักหน่อยต่อไปไม่ว่าจะใครหน้าไหนก็กล้าแอบอ้างหลอกลวงพวกเราได้ง่ายๆ
แขกคนสำคัญทั้งสี่จากเมืองหลวงกำลังจะมาถึงวันนี้นายควรขอบคุณที่เป็นงานศพของท่านวันชัยเลยไม่เหมาะจะมีเรื่องแต่ยังไงซะก็ถือว่านายล่วงเกินท่านวันชัยแล้วไปที่หอตระกูลแล้วจุดธูปคำนับขอขมาท่านวันชัยซะแบบนี้ถึงจะลบล้างความผิดได้ไม่อย่างนั้นแล้วก็
คุณถือเป็นคนแรกเลยนะ ที่กล้าให้ผมจุดธูป แต่ถึงผมจุดธูปให้คนตระกูลวิทยากร ก็คงไม่ได้อยู่รับ
พูดจาใหญ่โตจริงๆวิริยากรเป็นระดับมหาเศรษฐีอย่าว่าแต่ให้นายจุดธูปขอขมาอดีตหัวหน้าตระกูลเลยต่อให้นายคุกเข่าคำนับเรียกบรรพบุรุษพวกเราก็รับไหว ยิ้มอะไรของนาย
ยิ้มเพราะพวกคุณโง่ แล้วยังไม่เจียมตัว ในโลกนี้ สิ่งที่ผมจะจุดธูปไหว้ได้ มีแค่สองสิ่ง ธูปของผม มีไว้บูชา ฟ้าดินเท่านั้น บุญกุศลของตระกูลคุณที่สั่งสมรวมกันมาเป็นพันปีก็ยังไม่คู่ควรจะรับธูปจากผมแม้แต่ดอกเดียวด้วยซ้ำ
เป็นแค่คนตาบอดขี้โม้ไม่รู้จักอาย ถ้าวันนี้ไม่ใช่งานศพของอดีตหัวหน้าตระกูลแถมยังมีแขกคนสำคัญถึงสี่ท่านมาที่นี่อย่าว่าแต่ให้นายจุดธูปขอขมาเลย ต่อให้เฉือนเนื้อนายไปขอขมาท่านก็ไม่มากเกินไปหรอก ฉันเห็นแล้วเป็นเขาเป็นเขาจริงๆ
เฮ้ย วิริยากรรับการจุดธูปจากนายไหวไหมก็เป็นเรื่องของตระกูลเราแต่ว่านายน่ะกล้าแอบอ้างเป็นยอดฝีมือมาพูดจาโอหังกับตระกูลของเราได้ยังไง เราแค่ให้นายจุดธูปขอขมาอดีตหัวหน้าตระกูลเท่านั้นนายก็ยังไม่ยอมทำงั้นเลย
นายจะตัดสินใจเรื่องความเป็นความตาย ของวิทยากรแทนหัวหน้าตระกูลใช่ไหม
นั่นสิแม่เมื่อกี้อาจารย์รวิทย์บอกว่าวราลีเอาหนังสือสัญญาไปหาพ่อนี่เราเราพ่อกลับมาก่อนดีไหม ก็แค่เรื่องเล็กๆอย่างการจุดธูปขอขมาคุณนายตระกูลอย่างฉันตัดสินใจเองไม่ได้เหรอ ท่านนาย ไม่จุดธูปขอขมาอดีตหัวหน้าตระกูลงั้นก็อย่าโกรธถ้าพวกเราเอาเรื่องที่นายแอบอ้างก็แล้วกัน
ได้สิ งั้นผมก็จะจุดธูปให้วิทยากรสักครึ่งก้านหวังว่าพวกคุณ จะไม่เสียใจทีหลัง
พ่อคะ พ่อผิดแล้วผิดคนแล้ว
เรื่องอะไรต้องลนลานขนาดนี้
อาจารย์รวิทย์ที่มีผ้าคลุมตาสีดำคือแขกคนสำคัญที่ปู่เชิญมาแก้ชะตาให้เรา
ลูกว่าไงนะ อาจารย์รวิทย์คือแขกคนสำคัญของเราเหรอแล้ว สี่ตระกูลใหญ่แห่งเมืองหลวงที่มาโดยไม่ได้เชิญเหรอ เรื่องจริงหรือเปล่า อาจารย์รวิทย์เก่งกาจขนาดนั้นเลย
จริงแท้แน่นอนค่ะ นี่คือสัญญาที่เขาเอามาให้หนูแถมยังมีลายเซ็นของคุณปู่อยู่ด้วยค่ะ
พ่อคงเข้าใจผิดไปจริงๆพ่อเกือบไม่ยอมให้แขกคนสำคัญเข้ามาในบ้านแล้ววราลีเร็วเข้ารีบพาพ่อไปหาอาจารย์รวิทย์
ค่ะ
ไปเร็วเข้าเร็ว
แม่ ปล่อยผ่านไปเถอะค่ะ เมื่อกี้ตอนแม่ถูกภาพหล่นใส่หัวหนูเห็นว่าปล่อยผ่านอะไร เขาบอกเองว่าจะมาเคารพศพ ทำไม แค่จุดธูปคุกเข่าขอขมาเท่านั้นเอง เศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองอย่างฉันจะรับมันไม่ไหวเลยเหรอ อาจารย์รวิทย์อาจจะเป็นเป็นอะไร ก็แค่คนตาบอดที่มาอวดเก่งเพื่อหลอกเอาเงินเท่านั้น รีบจุดธูปให้อดีตผู้นำได้แล้วฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าวิริยากรจะรับไหวไหม
ถ้าจุดธูปแล้วตระกูลวิทยากรจะไม่มีวันได้อยู่อย่างสงบสุขทั้งตระกูล จะต้องล่มสลายทันที พวกคุณแน่ใจนะ ว่าต้องการให้วิทยากรต้องบ้านแตกสาแหรกขาด คนเขลา
ไม่ไม่ได้การเขาอาจเป็นคนที่คุณปู่เชิญมาจริงๆฉันต้องรีบไปหาพ่อ ไม่มีวันได้อยู่อย่างสุขงั้นเหรอตายอย่างไม่ต้องสงสัยงั้นเหรอแกคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน แขกคนสำคัญที่อดีตหัวหน้าตระกูลเชิญมาจะมาถึงแล้ว ถ้าแขกคนสำคัญแก้ชะตาให้ตระกูลเราเมื่อไหร่พวกเราก็จะเป็นใหญ่ยืนอยู่เหนือคนมากมาย
เฮ้ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าธูปก้านนี้จะมีอำนาจแค่ไหนเชียวจะทำให้วิริยากร อยู่ไม่สุขเลย
รีบจุดธูปขอขมาอดีตผู้นำได้แล้ว
รีบจุดธูปขอขมาอดีตหัวหน้าตระกูลซะ
รีบจุดธูปเลยรีบจุดรีบจุดธูป
กรรมที่ก่อเอง ไม่อาจหลุดพ้น
เฮ้ย จุดสิ รีบจุดสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าจุดธูปแล้ว วิทยากรจะมีอันเป็นไปได้ยังไง
จุดสิเลยรีบ
จุดสิ
จุด
จุดธูปเลยรีบจุดธูปเลยรีบจุด
รีบ
จุดธูปเลย
เอาเลย
งั้นก็เอาตามที่พวกคุณต้องการ
เดี๋ยวก่อน
ไอ้คนตาบอด ไหนบอกว่าถ้านายจุดธูปแล้ววิทยากรจะมีภัยอันตรายไงตอนนี้ธูปก็จุดไปแล้ว ภัยที่ว่าล่ะ บ้านแตกสาแหรกขาดล่ะ อยู่ไหนล่ะ ใครก็ได้ จัดการกับไอ้ตาบอดขี้โม้นี่ให้ทัด
โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ย